ท่านคือธงนำชีวิตท่านคือหลักชัยให้เราก้าวตามสิ่งที่ท่านทำส่งผลเพื่อคนมากมาย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะพบกับดิฉันอภิญญาบุญยประนัยในเดินหน้าประเทศไทยนะคะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเป็นกษัตริย์นักพัฒนาบนพื้นฐานแห่งความยั่งยืนค่ะแนวทางในการพัฒนาประเทศของพระองค์นั้นพื้นฐานเริ่มจากเรื่องของปากท้องของประชาชนต่อมาจึงเป็นเรื่องของความมั่นคงของสังคมนะคะและสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความยั่งยืนในทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะครั้งหนึ่งเมื่อปี 2512 นะคะพระองค์เคยมีพระบรมราโชวาทเกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์ดินเอาไว้ว่าเมื่อครั้งที่ทรงศึกษาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ในวัยเพียง 10 ขวบคุณครูเคยได้สอนเกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์ดินว่าภูเขาต้องมีป่าไม้เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เม็ดฝนนั้นได้ชะล้างลงมาก็จะทำให้ดินหมดลงมาจากภูเขาดังนั้นก็ต้องรักษาป่าด้านบนเอาไว้ให้ได้ไม่อย่างนั้นก็จะเกิดปัญหาดินหมดจากภูเขาตะกอนก็จะลงมาในเขื่อนลงมาในแม่น้ำแล้วก็ทำให้เกิดน้ำท่วมทรงได้เรียนรู้เรื่องของความสัมพันธ์ของธรรมชาติรวมไปถึงความสมดุลของระบบนิเวศจึงทำให้ทรงศึกษาค้นคว้าเพื่อที่จะหารูปแบบในการพัฒนาที่เหมาะสมทั้งกับพื้นที่ป่าเพื่อเศรษฐกิจและการทำการเกษตรของเกษตรกรที่สามารถพึ่งพาตนเองได้แต่ไม่ทำลายสภาพแวดล้อมธรรมชาติ ในวันนี้นะคะจึงได้เกิดมาเป็นโครงการในพระราชดำรินับพันโครงการค่ะเดินหน้าประเทศไทยจึงร่วมสานต่อนะคะพระราชดำริของกษัตริย์นักพัฒนาค่ะด้วยการมาพูดคุยนะคะกับทางด้านของพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ สวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีคะ
ครับสวัสดีครับ
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนี่ถือว่าเป็นหน่วยงานหลักเลยนะคะในการที่จะสนองงานเรื่องของโครงการพระราชดำรินะคะซึ่งเราได้มีการน้อมนำศาสตร์ของพระราชามาใช้ในการทำงานของกระทรวงยังไงบ้างคะ
ผมเรียนถึงว่าพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ เกี่ยวกับเรื่องสำคัญสำคัญเลยเนี่ยมีจำนวนมากซึ่งคนไทยก็รับรู้รับทราบกันอยู่แล้วนี่ประเด็นหลักที่เราจะมาทำดูแลเรื่องทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมันก็ต้องพูดอยู่2เรื่องหลักนะครับ เรื่องของการดูแลคน
ค่ะ
กับการดูแลทรัพยากรธรรมชาติทำอย่างไรให้2อย่างนี้อยู่ร่วมกันได้อย่างสมดุลและก็ยั่งยืนอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับ ฉะนั้นท่านก็มีพระราชดำรัสนะเกี่ยวกับการดูแลคนในพื้นที่ต้องให้เขาอยู่ได้กับป่า การให้คนอยู่กับป่าได้งั้นต้องให้เขารู้จักอยู่ร่วมกันแล้วก็ใช้ประโยชน์จากป่าได้ ไอ้ตรงนี้ก็สำคัญว่าเราก็ต้องนำมาสู่การทำนโยบายของรัฐบาลปัจจุบันนะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ความสำคัญเรื่องนี้อย่างมากเราก็กำหนดเป้าหมายว่าเราอยากมีป่าเท่าไหร่ประเทศของเรา
ค่ะ ค่ะ
เราควรจะมีป่าประมาณสัก 40% ของพื้นที่
อันนี้คือที่เราตั้งเป้าเอาไว้เลย
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
นี่เป็นโจทย์นะครับ 32% ครับประมาณ
ค่ะ
102.4 ล้านไร่ ในเมื่อเราต้องการป่าเพิ่มขึ้นเราก็ต้องพยายามที่จะฟื้นฟู ในป่าที่เราเข้าไปดำเนินการก็จะมีคนอยู่กับป่า ตรงนี้แหละครับที่เราก็ต้องใช้การพูดกันสร้างความเข้าใจ
วิธีการอย่างไรค่ะ
ก็นำศาสตร์พระราชามาเป็นตัวตั้งนะครับน้อมนำมาเป็น เข็มทิศนำทางนะครับในการที่จะดำเนินการต่อไปก็มีการพูดคุยพี่น้องประชาชนชุมชนในพื้นที่ว่าเราจะอยู่ร่วมกันอย่างไรเริ่มต้นก็ต้องการมีการแบ่งพื้นที่ อย่างเช่นตัวอย่างพื้นที่ศรีลนาจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็มีสภาพเสื่อมโทรม เราก็กันแล้วพูดคุยกันว่าต้องมีส่วนหนึ่งที่เป็นป่าสมบูรณ์ที่เราต้องฟื้นคืนมา
ค่ะ
ส่วนหนึ่งต้องเป็นที่อยู่อาศัยที่ทำกิน ก็พูดคุยกันใช้เวลาพูดคุยกันพอสมควรนะครับมีการทำประชาคมในหมู่บ้านในพื้นที่ สรุปว่าเราจะมีพื้นที่ทำกินแล้วก็อยู่อาศัยประมาณสัก 70,000 ไร่
ค่ะ
ประมาณ 7-8% ของพื้นที่ทั้งหมดประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วที่เหลือก็จะแบ่งเป็นพื้นที่ป่าสมบูรณ์ พื้นที่ป่าเศรษฐกิจซึ่งให้ประชาชนสามารถไปใช้ประโยชน์จากป่าได้ซึ่งวันนี้ก็ 2-3 ปีตั้งแต่รัฐบาลนี้เข้ามาก็เริ่มดำเนินการมาโดยลำดับวันนี้ก็มีความก้าวหน้ามากพอสมควรครับ
ค่ะ ค่ะเมื่อเราเข้าไปเนี่ยนะคะเหมือนกับว่าเข้าไปเจรจาเพื่อที่ว่าจะอนุรักษ์พื้นที่ป่าส่วนใหญ่ให้เป็นไปตามเป้าด้วยเนี่ย
ครับ
ลักษณะแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นในทั่วประเทศไทย
ใช่ครับใช่ครับ
ลักษณะที่เห็นได้ชัดก็คือทำเป็นโครงการที่จะอยู่กับป่าได้คือจะต้องมีพื้นที่เศรษฐกิจที่สามารถมาใช้ได้กับพื้นที่ของการอนุรักษ์
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ในส่วนของการอนุรักษ์เนี่ยให้คนเข้าไปมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ยังไงบ้างคะ
อันนี้ก็น้อมนำศาสตร์พระราชาครับคือแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยคือต้องเริ่มปลูกป่าในใจคนก่อน คือการให้คนดูแลรักษาป่าเราเอาแต่ว่าเราปลูกไปเรื่อยๆแต่ว่าคนรักษาไม่มี
ค่ะ ค่ะ
หรือคนที่เขาอยู่ติดป่าเขาไม่มีความรู้สึกรักและหวงแหนจะต้องดูแลเนี่ย ความสำเร็จจะยากเราก็ได้ปลูกแต่ว่าสุดท้ายก็มันไม่ฟื้นคืนมานะครับงั้นขั้นตอนก็คือต้องปลูกป่าในใจคนไปแล้วว่าให้คนเนี่ยรู้สึกรักป่ามีความเข้าใจรักหวงแหนรู้ว่าเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากป่า ถ้าเราเริ่มต้นตรงนี้ได้ถูกซึ่งวันนี้เดินหน้ามา2 ปีนี้ก็ถือว่าเราก้าวหน้านะครับ พี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วก็แม้แต่คนในเมืองทุกคนรักป่าเห็นป่าที่ไหนเสื่อมโทรมก็จะโทรแจ้งมาที่กระทรวงทรัพย์นะครับต่อว่าบ้าง <laughs> ผมว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีวันนี้คนไทยเริ่มรักป่ามากมายนะครับเราก็มีความสำเร็จจะฟื้นฟูกลับมาได้
ไม่ได้ปล่อยปละละเลยขับรถผ่านที่ไหนหรือว่านั่งเครื่องบินผ่านเห็นภูเขาหัวโล้นที่ไหนโทรแจ้งได้ด้วย
ครับ ครับ ได้เลยถ่ายรูปแล้วก็แชร์กันก็ดีครับเจ้าที่เราก็พยายามวิ่งเข้าไปบางครั้งเราก็ไม่เห็นหรือว่าในพื้นที่อาจจะ ทำไม่ทันเนี่ยเราก็เร่งรัดมากขึ้นนะครับวันนี้เราสามารถหยุดการบุกรุกป่าได้และเริ่มฟื้นคืนมาจาก 102.1.2 ล้านไร่ขึ้นมา 102.4 ก็เพิ่มมา 3-4 แสนไร่และกำลังมีเป้าหมายว่าในปี 2579 คือ 20 ปีข้างหน้า ป่าเราจะคืนมา40%
หลาย ๆ โครงการที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็กลายเป็นโครงการต้นแบบได้ เราก็มีภาพตัวอย่างมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากพื้นที่อย่างกาญจนบุรี หรือว่าที่แม่ฮ่องสอนแล้วก็รวมไปถึงที่เชียงใหม่นะคะศรีลานาที่ท่านรัฐมนตรีได้เล่าให้ฟังไป
ได้ครับ
เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น เราจะไปติดตามจากรายงานพิเศษชุดนี้ค่ะ
จุดที่ดิฉันยืนอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือพื้นที่ส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติศรีลานนา ซึ่งเดิมเคยประสบปัญหาการถูกบุกรุกพื้นที่ป่า กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ เข้ามาดำเนินการแก้ไขในพื้นที่แห่งนี้ โดยน้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมาเป็นแนวทางในการทำงานนะคะ ก็ทำให้พื้นที่แห่งนี้มีสีเขียวเพิ่มมากขึ้น ส่วนราษฎรที่อาศัยอยู่ก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ พื้นที่อุทยานแห่งชาติศรีลานา ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำปิงที่มีเนื้อที่กว้างกว่า 878,558 ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ 3 อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ ได้แก่อำเภอพร้าว เชียงดาว และแม่แตง โดยพื้นที่68%อยู่ในเขตอำเภอพร้าว ในห้วงปีที่ผ่านมาได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่า ตามแนวทางการจัดการป่าเสื่อมสภาพ บนพื้นที่สูงชันเขาหัวโล้น เพื่อฟื้นฟูสภาพป่าให้กลับมามีความสมบูรณ์ ด้วยการผนึกกำลังทุกฝ่ายในการทำงาน โดยยึดแนวทางพระราชดำริ
การน้อมนำพระราชดำริของในหลวงพระองค์ท่านนะครับ เรื่องของการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนานะครับ เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ เรื่องของป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง บ้านเล็กในป่าใหญ่ นะครับ แล้วก็เรื่องของการปลูกต้นไม้ในใจคนนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้และอุทยานได้ดำเนินการโดยการให้ชุมชนทั้งหมดที่อยู่ในเขตอุทยานนะครับ ได้มีการสำรวจพื้นที่ร่วมกับเจ้าที่อุทยาน นะครับ ปัจจุบันเราทำไปแล้วประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ สิ่งที่เราได้หนึ่งนะครับ เราได้เรื่องของความร่วมมือในการเข้าใจนะครับให้ความร่วมมือสำรวจทั้งหมดแล้ว ที่เราทำมาทั้งหมดนะครับ สามารถหยุดยั้งการบุกรุกทำลายป่าได้เกือบจะ 100% นะครับ ข้อที่2ที่เราได้คืนมาก็คือความเข้าใจแล้วเราสามารถเจรจาคืนพื้นที่
การทำงานอย่างบูรณาการในแบบประชารัฐที่ร่วมขบคิดปัญหาและเดินหน้าแก้ไขปัญหามายาวนานหลายปีทำให้ในวันนี้อุทยานแห่งชาติศรีลานาได้พื้นที่ที่เคยถูกบุกรุกคืน 2,422 ไร่ และถูกแบ่งแยกพื้นที่ด้วยหลักหมุดคอนกรีตอย่างชัดเจน แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือความร่วมไม้ร่วมมือของคนในชุมชนที่มีส่วนในการร่วมดูแลพิทักษ์รักษาพื้นที่ป่าไว้ไม่ให้มีการบุกรุกทำลายเพิ่มด้วยกฎกติกาของชุมชนที่ตั้งขึ้นอย่างเช่นบ้านแม่สามลี่ตำบลแม่แวนอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ทุกคนต่างร่วมเป็นผู้สอดส่องดูแลรักษาป่าไม่ให้มีใครมาบุกรุกทำลายแม้กระทั่งคนในชุมชนด้วยกันเอง
เขาก็เข้าใจดีชาวบ้านว่าเห็นความสำคัญของต้นน้ำที่ผ่านมาก็เราก็ได้ร่วมกันปลูกต้นไม้ร่วมกับชาวบ้านทั้งหน่วยงานรัฐ เดี๋ยวนี้ก็ต้นไม้ก็โตขึ้นมาครับแล้วผมคิดว่า ต้นน้ำลำทางเราจะดีขึ้นครับ ก็รู้สึกดีใจครับดีใจว่าต้นไม้มันอุดมสมบูรณ์ดีป่าต้นน้ำครับ
การที่จะปลูกป่าในใจคนตามการน้อมนำพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวนั้น ก็คือการปลูกจิตสำนึกนั่นเอง เพราะนั้นเมื่อเราทำความเข้าใจเห็นทุกข์และร่วมมือกันที่จะทำให้พ้นทุกข์นั้น สิ่งเหล่านี้จะเป็นทางออกและทางรอดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้ที่จะอยู่กันอย่างยั่งยืน
นับเป็นผลสำเร็จด้านการปลูกป่าในใจคนทำให้ผืนป่าอุทยานแห่งชาติศรีลานนา กลับมาเขียวชอุ่ม ทั้งยังเป็นความภาคภูมิใจของคนพื้นที่ต้นน้ำที่มีส่วนในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้อันทรงคุณค่าไว้ ให้ประชาชนชาวไทย ตลอดลุ่มน้ำปิงและลุ่มน้ำเจ้าพระยา มีน้ำกินน้ำใช้ตลอดไป
ศูนย์บริการและพัฒนาลุ่มน้ำปายตามพระราชดำริ ตั้งอยู่บนเนื้อที่กว่า 4,500 ไร่ ด้านฝั่งขวาของแม่น้ำปาย บ้านท่าโป่งแดง ตำบลผาบ่อง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีเป้าหมายเป็นแหล่งเรียนรู้สู่การขยายผลเพื่อชุมชน ปัจจุบันมีการบูรณาการความร่วมมือกันระหว่าง 10 หน่วยงานหลัก ภายใต้การประสานงานของกรมป่าไม้ ใช้ยุทธศาสตร์การพัฒนาไปสู่ฐานการเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริ ในลักษณะการส่งเสริมอาชีพ ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้กับชุมชน หมู่บ้านพื้นที่ราบในจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยหลักการพัฒนาจะยึดตามแนวทางพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงเน้นให้หน่วยงานที่รับผิดชอบนำผลการวิจัย หรือผลการทดลองที่ประสบผลสำเร็จเข้าไปส่งเสริมให้กับราษฎร โดยไม่จำเป็นต้องทำการศึกษาค้นคว้าอีก เพื่อให้ราษฎรได้รับประโยชน์และได้รับผลการพัฒนาที่เป็นรูปธรรมอย่างรวดเร็ว
จริงๆแล้วเนี่ยการจัดการทรัพยากรป่าไม้นะชาวบ้านจะต้อง มีส่วนเริ่มต้นในการที่จะวางแผนร่วมกับเราก่อน เขาจะรู้ว่าเขาใช้อะไรกินอะไรจากป่า เมื่อเขาใช้กินอะไรกินจากป่า ทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้หรือเจ้าหน้าที่การเกษตร หรือเจ้าหน้าที่ประมงก็จะไปสอนเขาว่าวิธีการที่จะ ทำให้ สิ่งนั้นที่เขาจะใช้ประโยชน์เนี่ยมีความ เพิ่มเติมมากขึ้นได้อย่างไร มีความเพิ่มพูนอย่างไร หรือว่า ใช้ยังไงได้แล้วมันจะยั่งยืนนะครับ
ความสำเร็จที่เห็นได้ชัดเจน จากการเข้าไปส่งเสริมพัฒนาของศูนย์บริการและพัฒนาลุ่มน้ำปายตามพระราชดำริ ก็คือการทำให้ราษฎรในทุกหมู่บ้านเป้าหมาย สามารถใช้ชีวิตอยู่กับป่าได้อย่างมีความสุข ในลักษณะการพึ่งพากันอย่างเหมาะสม ครับสภาพป่าที่เห็นอยู่ด้านหลังของผมนี่ก็คือพื้นที่ป่าชุมชนของราษฎรบ้านป่าปุตำบลผาบ่องจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ได้น้อมนำเอาแนวพระราชดำริการปลูกป่า3อย่างใช้ประโยชน์4อย่างมาพลิกฟื้นนะครับพื้นที่ที่เคยเป็นป่าที่ถูกถางโล่งเตียนเพื่อทำสวนงาในอดีตจนกลับมาเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์อย่างที่เห็นพื้นที่ป่าชุมชนกว่า 3,000 ไร่ได้กลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตราษฎรบ้านป่าปุทั้งหมู่บ้านเป็นทั้งแหล่งอาหารแหล่งน้ำและศูนย์รวมใจที่ทำให้ราษฎรที่นี่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างหาที่สุดมิได้
เมื่อมีโครงการนี้มาเสริม ได้รับอานิสงส์มากเลยครับ เนี่ยที่เรา ข้ามสะพานมาเมื่อกี้เนี่ย ก็ได้รับอานิสงส์จากพ่อ ไม่งั้นก็สะพานเนี่ยเราจะได้นั่งเกวียนมา เราจะได้เดินมา เนี่ยเราได้จากพ่อนี่เยอะมากเลยครับ
จากการปลูกป่าในใจคนจนนำไปสู่การสร้างผืนป่าเพื่อพลิกฟื้นชีวิตของราษฎรในชุมชนทำให้ในวันนี้ราษฎรบ้านป่าปุและราษฎรในอีกหลายหมู่บ้านที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากโครงการตามพระราชดำริต่างมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในชุมชนให้อุดมสมบูรณ์ตลอดไป
เป็นเวลามานานกว่า 20 ปีแล้วที่โครงการห้วยองคตอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้พลิกฟื้นผืนป่าในตำบลสมเด็จเจริญ อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรี ให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์ ร่มเย็นไปด้วยกลิ่นอายของธรรมชาติ เนื่องจากก่อนหน้านี้พื้นที่ดังกล่าวถือเป็นพื้นที่ที่ถูกบุกรุก จนทำให้ทรัพยากรต่างๆ โดยเฉพาะป่าไม้ ถูกตัดและทำลายไปจนเกือบหมด แต่ในปัจจุบันโครงการห้วยองคตอันเนื่องมาจากพระราชดำรินี้ ได้มีแนวทางในการบริหารทรัพยากรธรรมชาติ ด้วยการอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพป่าบริเวณภูเขาและเชิงเขา โดยอาศัยความร่วมมือจากชาวบ้านในพื้นที่ ห้ามไม่ให้มีการบุกรุก และเฝ้าระวังการตัดไม้ทำลายป่า ตลอดจนเหตุอื่นๆที่ทำลายป่าไม้
ในส่วนที่แปลงที่ดินทำกินที่จะติดเขตป่า ที่มีอยู่ทุกวันนี้ชาวบ้านเขาจะไม่บุกรุกขึ้นไปเขาจะทำกินในส่วนของเขา ในส่วนที่ติดกับที่ชาวบ้านเขาจะไม่บุกรุกเข้าไป แล้วเขาจะ ป้องกันไฟป่าให้ช่วยดูแลให้มีใครมาลักลอบตัดไม้ไหมก็จะช่วยดูแลเป็นข่าวให้กับทางราชการ
มีไฟป่าไหมแถวๆที่โครงการ
แต่ก่อนมีเยอะเดี๋ยวนี้ไม่มีนะเพราะว่าเนื่องจากราษฎรเนี่ยได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่และพื้นที่เนี่ยติดเขตป่า เขาก็ต้องช่วยกันไม่ให้เกิดไฟป่าเพราะจะไม่งั้นเขาก็จะทำความเสียหาย กับพื้นที่ทำกินเขาเอง เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับ คนอยู่ร่วมกับป่า
โครงการห้วยองคตอันเนื่องมาจากพระราชดำริมีพื้นที่รวมแล้วประมาณ 20,000 ไร่ แบ่งเป็นพื้นที่ปลูกสวนป่าและพื้นที่เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติประมาณ 7,000 ไร่ พื้นที่ส่วนกลางเพื่อการสาธารณูปโภคอาทิอ่างเก็บน้ำคลองส่งน้ำถนนประมาณ 5,000 ไร่พื้นที่สำหรับเป็นที่อยู่และทำกินของชาวบ้านประมาณ 8,000 ไร่
อีกหนึ่งสิ่งที่โครงการนี้ต้องการเลยก็คือการที่จะให้ราษฎรหรือว่าเกษตรกรในพื้นที่มีที่อาศัยรวมไปถึงมีพื้นที่ทำกินในลักษณะของการพึ่งพาตนเองแต่ต้องคงอยู่ของธรรมชาติตามเดิมในลักษณะของการเกื้อหนุนซึ่งกันและกันครับ
โดยชาวบ้านในพื้นที่ที่ต้องการจะทำการเพาะปลูกจะต้องได้รับหนังสืออนุญาตให้ทำประโยชน์และอยู่อาศัยในเขตปรับปรุงป่าสงวนแห่งชาติหรือแบบสทก.1 ก ซึ่งชาวบ้านที่ได้รับสิทธิ์ดังกล่าวต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าดีใจและมีความสุขเพราะว่าได้อยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่ดีรวมถึงยังมีพื้นที่ทำกินพื้นที่อาศัยและที่สำคัญยังสามารถนำผลผลิตไปขายเพื่อเลี้ยงชีพได้อีกด้วย
ก็ดีขึ้นคือมีความสุขค่ะ อยู่ป่า อากาศก็ดี <laughs> แล้วก็ได้มีที่ทำกินนะคะเพราะป้าก็ไม่เคยมีที่เลยเขาคือไม่ได้ตรงนี้ค่ะ อยู่จนอายุมาต้องนานแล้วก็ไม่มีที่เลย เขาเป็นที่มาได้ที่ตรงนี้ค่ะก็ดีใจว่าเรามีสมบัติไว้ทำให้ลูกหลานทำกินค่ะ
เขาก็ปลูกผักปลูกอะไรกินกันได้ขาย เนี่ย มันขายได้ทุกอย่าง ปลูกอ่ะอย่าถูกอย่าแพงแค่นั้นขายได้ทุกอย่างแหละ เนี่ยของในเนี้ยเพราะนั้นพอเรามีของเนี้ยพ่อค้าจะวิ่งมาเลย มาซื้อของเราอะ เราไม่ต้องไปเดินขาย
นี่ถือเป็นพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ตลอดจนการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ด้วยการให้ที่ทำกินเพื่อให้มนุษย์และธรรมชาติสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน
นี่คือภาพของโครงการพระราชดำริด้านการอนุรักษ์นะคะที่พระองค์ท่านได้ทำให้เกิดขึ้นเป็นประโยชน์กับปวงชนชาวไทยมาจนปัจจุบันแต่คำถามก็คือว่าณวันนี้ยังคงมีป่าที่เสื่อมโทรมมีผืนดินที่แห้งแล้งอยู่ใครจะเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ตรงนี้ในการอนุรักษ์ในการพลิกฟื้นผืนป่าต่อไปนะคะ
ผมว่าคนไทยทุกคนนะครับคงต้องเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนคนไทยแต่รัฐบาลก็เป็นคนกำหนดนโยบายแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัตินะครับที่ผมเรียนว่าเพื่อเห็นภาพชัดว่าจากวันนี้ไปสู่อนาคต 20 ปีเราจะทำอะไรประการแรกคือเราต้องปกป้องรักษาป่าสมบูรณ์ซึ่งเรามีอยู่วันนี้ 102.4 ล้านไร่เนี่ย
ค่ะ
ไว้อย่างเข้มแข็งทั้งการลาดตระเวนพื้นดินทางอากาศการตรวจสอบโดยดาวเทียมทำทุกระบบประการที่2ก็ฟื้นฟูสภาพป่าที่เสื่อมโทรม ควบคู่กับการจัดสรรที่ให้ราษฎรผู้ยากไร้เข้าทำกินแล้วอยู่ร่วมกับป่าได้ รวมทั้งการส่งเสริมป่าเศรษฐกิจเพื่อให้เกิดรายได้กับประเทศด้วย อันนี้ก็ผสมผสานกัน ประการต่อมาคือการแก้ปัญหาชุมชนที่อยู่ในป่าอย่างมีส่วนร่วมนะครับ ใช้หลักทั้งรัฐศาสตร์นิติศาสตร์และก็เศรษฐศาสตร์ควบคู่กัน อันนี้3เรื่องนี้จะทำไปพร้อมๆกันครับ
ค่ะว่ากันง่ายๆว่าพ่อของแผ่นดินนะคะได้ใช้ธรรมชาติสร้างธรรมชาติให้ยังคงอยู่อย่างยั่งยืนแต่ลูกๆอย่างเราๆเนี่ยนะคะจะรักษาสิ่งที่พ่อสร้างเอาไว้ได้มากน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับการช่วยกันในการที่จะอนุรักษ์และพลิกฟื้นผืนป่าเพียงภาครัฐอย่างเดียวทำไม่ได้นะคะ
ครับ ทำไม่ได้ครับ
ต้องใช้ภาคประชาชนอย่างพวกเราทุกคนเป็นหูเป็นตาแล้วก็ร่วมกันสร้างขึ้นมาเพื่อให้ผืนป่านี้เพิ่มขึ้นมาอีกครั้งอุดมสมบูรณ์อีกครั้งวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีด้วยนะคะที่มาพูดคุยกันค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
กลับมาพบกันใหม่กับเดินหน้าประเทศไทยในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ